งานวันนี้เป็นงานแข่งขันกีฬายิงปืนสั้นรณยุทธประเภทอัดลมเบานะครับก็ใช้ปืนพลาสติกอัดแก๊สแบบที่พวกเราเรียกกันว่า บี บี กันนะครับก็เป็นลูกกระสุนพลาสติกความอันตรายอะไรก็จะต่ำ
กีฬาเยาวชนเนี่ยเขาก็จะจำกัดให้เฉพาะเยาวชนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบ ครับ สิ่งแรกเลยอยากให้เยาวชนได้รับกลับไปคือเรื่องการเข้าใจการแข่งขันที่แท้จริงนะครับ
เรามีเรามีแผนพัฒนานักกีฬาชัดเจนอยู่แล้วครับด้านร่างกายด้านการออกกำลังที่ถูกต้องใจที่แข็งแรงพัฒนาต่อไปได้ครั้งนี้เนี่ยเรามีนักกีฬาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนเป็นนักกีฬาชายประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หญิง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนิมิตใหม่ที่ดีครับตั้งแต่ที่สมาคมเราทำมาเนี่ยส่วนใหญ่สัดส่วนนักกีฬาประเภทเยาวชนเนี่ยจะน้อยพอไม่เป็นปืน Action Air เนี่ยมันทำให้หนึ่งต้นทุนในการเล่นน้อยลงสองก็คือมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงแล้วก็รวมถึง เรื่องข้อจำกัดทางด้านกฎหมายก็ก็มีความจุกจิกน้อยกว่าปืนจริง
จุดเริ่มต้นน่าจะมาจากตัวผู้ปกครองเองที่เล่นกีฬานี้อยู่แล้วแล้วก็อยากให้ลูกเล่นนะครับ
ตอนแรกก็ขอยอมรับเลยว่าคุณพ่อเป็นคนชอบ แล้วก็คุณพ่อเป็นคนพามาค่ะ ตอนแรกก็ไม่ค่อยชอบหรอกค่ะ แต่ว่าพอมันแข่งไปเรื่อยๆ เจอเพื่อนเจอสังคมเยอะๆ แล้วก็พอมันยิงได้มันก็สนุกขึ้นนะคะ
กีฬามันมีสังคมที่ดี มีผู้ปกครองที่ดี มีเนี่ยอย่างเงี้ย มีเพื่อนๆหลายหลายจังหวัดอะไรเงี้ย ผมว่ามองผมว่ามันสนุก กลับจากโรงเรียนมาเขาก็จะมา ขอไปซ้อมคุณพ่อขอไปซ้อมข้างบนหน่อยนะครับ ปกติกลับมาขอดู iPad มีไม่กลับมาขอซ้อมปืนครับสามารถจัดการตัวเองได้ เรียนก็คือส่วนเรียน ถ้าการเรียนเขาไม่ drop เราเราให้ผมให้เขาร้อยได้แน่นอน
ไม่มีเรื่องแย่เลยสำหรับ Action Air นะครับ เป็นอะไรที่แบบดีมาก ผมอยากให้ทุกคนได้มาลองหยิบลองจับ แล้วก็ลองเรียนรู้นะครับ แล้วผมคิดว่าคุณก็จะได้ประโยชน์เยอะแยะมากมาย
กีฬาเนี้ยมันไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดเพราะมันมีกฎ และมันสนุกครับ
ก่อนที่เด็กจะมาเล่นได้จะต้องผ่านการอบรมการฝึกซ้อมมาอย่างดี
ผมดีใจนะครับ โดยเฉพาะในฐานะคนเป็นพ่อ เห็นลูกมีวิธีการคิด การยิงปืนรณยุทธหรือ IPSC เนี่ยเป็นการเป็นการคิดของการวางแผน ฉะนั้นจะปล่อยให้เขาคิดเอง
เรามาเห็น stage ต่างๆ แต่แต่ละที่เขาจัดให้ครับ คือมันเรายิงปุ๊บเราได้แก้เกมของเราว่าเราอยากต้องการแบบนี้ต้องการแบบนี้ ได้คลายเครียดได้มาเจอ เพื่อนๆได้มาเจอน้องๆ ทุกคนมันมีการพัฒนาอยู่แล้ว
กีฬาเนี่ยทำให้เด็กพัฒนาขึ้น เด็กมีสมาธิขึ้นพัฒนาในเชิงที่ดีนะคะ สุราษฎร์มีนักกีฬายิงปืนรณยุทธที่เป็นทีมชาติอยู่ ก็อยากให้กีฬาชิ้นนี้ได้พัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน Action Air ไม่ใช่กีฬาสาธิตแล้วนะครับ ครั้งนี้จะเป็นกีฬาจริง ซึ่งมีเหรียญ เราคาดว่าเราจะมีเด็กๆเยาวชนไม่น้อยกว่า สองร้อย คนแน่นอนครับ
เข้ามากันเยอะๆนะครับ จะได้มายิงกันเยอะๆ สนุกนะครับ ปลอดภัยด้วย
IPSC ระดับชาติ Action Air เยาวชน ยิงปืนรณยุทธมาเจอกัน ทุกสนามแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ฉลามเยาวชน